สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้ร้านราชาหัตถกรรมล้านนาเชียงใหม่นะครับเรามีเรือสุพรรณหงส์ที่แกะจากไม้จามจุรีนะครับหลังจากนั้นเราก็ขัดนะครับเรือลำนี้แล้วก็นำไป ปิดทอง เดินเส้นแล้วก็ติดกระจกสีเดี๋ยวเราจะให้ดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับ เป็นงานเดินเส้นนะครับแล้วก็ติดกระจกสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับอันนี้ด้านในของเรือนะครับอันนี้ด้านนอกติดกระจกสีแล้วก็เดินเส้นนะครับอันนี้เป็นส่วนของ หัวเรือสุพรรณหงส์นะครับสามารถนำไป ตั้งโชว์นะครับหรือนำไป ตั้งองค์พระบนเรือสุพรรณหงส์ลำนี้ได้นะครับความกว้างทั้งหมดของเรือสุพรรณหงส์ลำนี้นะครับกว้างอยู่ที่ ประมาณสองร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับ ทั้งหมดนะครับความกว้างทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเซนติเมตรแล้วก็ความสูงนะครับจากฐานล่างจนถึงด้านบนนะครับประมาณ หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะครับ มาดูขนาดในส่วนของตัวเรือนะครับช่องตัวเรือตรงนี้นะครับความกว้างที่ น้องวินวัดอยู่นะครับในส่วนของตัวเรือตรงนี้ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ ความลึกอยู่ที่
สี่สิบเซน
สี่สิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ความสูงจากฐานล่างนะครับจนถึงขอบเรือก็จะอยู่ที่
สี่สิบเซน
สี่สิบนะครับตรงนั้นก็สี่สิบนะครับถ้ามาส่วนแถวนี้ก็จะสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับเรือสุพรรณเรือสุพรรณหงส์ไม้ปิดทองเดินเส้นติดกระจกสีลำนี้สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เราจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สอง ห้า ห้า หก สาม ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์หมายเลขเดียวกันนะครับศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สอง ห้า ห้า หก สาม ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สอง ห้า ห้า หก สาม ได้เลยนะครับขอบคุณครับ